ฮัลโหล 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Serve
เสิร์ฟ Channel
เสิร์ฟ Channel
Channel คนบ้าเลยมีสปอตไลท์ของตัวเอง ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ปีใหม่นะคะ เป็นปีมังกรทองนั่นเองค่ะ อยากทราบว่าทุกคนเนี่ยไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ไหนลอง
พี่เจมส์พี่เจมส์ก่อน
ครับ
เออเจมไปไหน
ไปไหน
ไปท่องธรรมชาติมา
โอ้โห
ที่อุทยานแห่งชาติแล้วก็เข้าไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์
อุ้ยข้ามปี
ไม่ข้ามปีครับ
<laughs> อ๋อไปสวดก่อนหนึ่งวัน
หลังก่อนเหรอ
ไปสวดก่อนหนึ่งวัน
ใช่ข้ามปีก็กินเหล้าไง
อ๋
อ๋
อ่าใช่
อ
อต่อไปไปดูสาวๆบ้างดีกว่า สายปาร์ตี้ไปไหนมาบ้างคะ
เออ
ไปหัวหินม
เอ
อุ้
า
อ
ยพัก
เออ
มันเลิศมันเลิศ
ผ่อนหย่อนใจ
เออไปหัวหินไปคือไป
เขาแบบ
feel ทะเลไปดูพูที่แบบว่าตรงทะเลอะไรอย่างงี้
โอ้เลิศ
อืมพี่ก็เอออยู่ร้านเหล้าปกติก็คือแบบเออ
ชิล
แต่ว่าเป็นปีแรกนะคะ ที่ได้แบบเออเขาดาวร้านเหล้าอะไรเงี้ย ปกติก็เอออยู่บ้านจริง
จริงเหรอ ไม่ตอนแรกไม่เชื่อเนี่ย
เออ
เออไม่ไม่ส่งพี่จูนแบบดูแบบ
ๆเที่ยวเหรอ
คืนเพลงปีใหม่ใช
เออ่ดูดู feel แบบ
ไม่เที่ยวไม่เที่ยวเพิ่งจะมาเที่ยวปีนี้เจอพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย
เออจบจบ
แปลกๆละ
มันเป็นเรื่องราวดีๆนะ
เอามาปามาดีกว่าไปไหนมาบ้างคะ
อ่ะ นอนนอนฉ่ำเลย
คือชอบนอน
สุด
อุ๊ยมันก็
อุ้ย
ๆเฮ้ย
ตรงดิอุ๊ย
งั้นต้อง
มันก็ต้อง
ชอบนอนก็ไปนอนกันเลย
เอ้าไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าชอบนอนแบบนี้มันก็ตรงกับคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งมันมีศิลปินคนหนึ่งที่เขาชอบนอนเหมือนเรา
อุ้ย ว้ายตายแล้วคู่แฝด
ไม่
เป็นศิลปินที่เอ่อออกมาหนึ่งเพลงเรียกว่าแบบ
บูมปะ
บูมปุงปังปุงปังปุงปังเลยเลิศสุดอ่ะลอง
ร้อยล้าน ร้อยล้านหรอ
เออ
ลองทายกันสิว่าใครคือ
เอิร์กแน่นอน
เอ้ย
ชัวร์
ฉีกเกิน
เก่งจริงมึงเก่งจริง
ไม่ต้องให้ใครเขาเล่นเลย
เออ
หรือ
แหละ
เก่งที่สุดเลยมึงอ่ะในเนี้ยก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแบบ
ว่า
reaction เพลงใหม่ของพี่เอิ๊กชาลิสาของเราเองคือเพลงใหม่ว่า
ชื่อเพลงว่า
ชอบนอน
ชอบนอนนะคะทำไม
จะบอก จะบอกจะบอกว่าขอนอน
ขอนอนอย่ารอช้าค่ะเดี๋ยวเราไป reaction กันดีกว่าค่ะ
ไป
ไปค่ะ
เขาเป็นสตรีมเมอร์
เออ
เออ
คือเขาพลิกบทบาทใหม่นะคะ
อ๋อ
อุ้ย intro ดีนะ
โอ้ยแกฉันขนลุกเองอะดูดิของจริงอะ
อะไร อ่ะจะดูว่าจะมีคำว่านอยไหมอุ้ยมันเขาเอามันมาเลยอุ้ย
อุ้ยเลิศมากมันหล่อเกิน
เหมือนเห็นแขกรับเชิญแบบ
ใช่
ๆเออลิฟอิดลิฟอิด
เออ
คลิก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 
เอออ่ะอ่ะ
เอ้ยอันนี้มันคือเกมอะไรอ่ะ
เหมือนในเกมใช่ไหมเหมือนแบบเอาเอาตัวเองเข้าไปในเกม
ใช่เหมือนเหมือนแบบว่า ใช่หลุดเข้าไปในเกม
เกมผีเหรอ
อ๋อเออใช่ที่นางเล่นแล้ว
เออเกมผีไง
เป็นไวรัล
Resident Evil เงี้ยเหรอ
เออ
อุ้ยใครนะคนนี้ชื่ออะไรนะพี่เจมส์
ไหนวันไลท์เหรอ
มันร้ายมันร้าย
เออ
โอ้ยบักโทษนี่
เออ
เออ
เขามา featuring
เอ้ยชุดชุดชุดนี้ชุดนี้สวย
อุ้ยเหมือนเลย
โอ๊ย
เอ
เอ้ย
เหมือนเลย
อ ชุดนี้สวย
เออเดี๋ยวมาดูนี่ว่าเขากี่ชุด
หน้าผม
<laughs> ดูวิ่ง
เออ เหมือนไม่ได้อยู่ในบ้านผีสิงเลยอะ
แต่ชอบหน้าผมมากเลยอ่ะ
มันอยู่เหมือนชิซุกะ
งง
งงมึงยิ้มอะไร
คือ เออกูพามึงหนีแล้วมึงยิ้มอะไร ดูเล็บสิ
เออ detail เยอะเลิศอยู่
อุ้ย
เออ
เออ เห็นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
เออเออเสียว
ดูดิดูดิ
ควงโซ่ด้วย
เออฟาดเลยฟาดสักที อืม
อุ้ยชอบอ่ะ คอนเซปต์เขาก็ยังได้อยู่
อืมโอเค อืม
อุ้ย
อุ๊ยแตะเนื้อ
moment ป่ะ moment
อืมเดี๋ยวนะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อย่างนี้ตลอด <coughs> น้องหนิงหนิง อ๋อมีสองบ้าน
เจอตัวเอง
โอ้
อุ้ย
ย
อันนี้คือ ว้าว
เหมือนแบบว่าเอออะไรนะ
ซีนสวยอ่ะ
เออ พูดไงดีวะเหมือนแบบ worldwide หน่อยอะ
เออ
อินเตอร์อินเตอร์หรืออินเตอร์อะไรเงี้ย
อุ้ย
หัวใจหัวใจ
อ๋อเขาเขา
เขาสื่อเขา
หนีไป
อืม ชีวิตแลกชีวิตนะ
โอ้
ชีวิตแลก
ไว้ตาย
เฮ้ย
ชีวิตนะ
แล้ว
เฮ้ย
เออมาเลย ปังปรึง
คือหน่อยเกินอ่ะ
ยิงแบบตัวแม่ว่า
สวยเกินอ่ะจากเนี้ย
มันแบบมันอินเตอร์อ่ะ
นี่
อ่าแม่แม่ระวังนะ
อ่าอ่า
ล้มจริงนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
<laughs>
อุ้ยหายไปเลยเพราะว่าชนะ
ชนะเหรอมึงโดนมันเหมือนตาย
ไม่ก็นี่ไงเขาก็เป็นผู้เล่นในเกมไง
นี่ก็คนดีเมื่อกี้คนร้าย
โอเค
อ่ะ
โอ้
นี่ สปอนเซอร์ลิปอิท
แล้วก็จะมา recap กันแต่ละช็อตกันเลยนะคะ
ครับ
มาพี่เจมส์หนูเห็นพี่เจมส์ตั้งใจดูต้องเล่าได้ว่าเขาต้อง เออเขาเรียกคอนเซปต์ เอ็ม วี เขาสื่อไปทางไหน
เขาเล่นเกมแล้วเขาก็หลับหลับคาเกมแล้วเขาก็ฝันว่าตัวเองอยู่ในเกม
อืม
เอ
อืมฮึ
เอ
อ
อเขาชอบฝันชอบนอนไงเพราะว่าพอนอนแล้วอ่ะ
เขาชอบฟัง
เขาจะได้เห็นคนที่เขาชอบอยู่ใน
อ่า
ไม่
ฝัน
อ่าอ่า
คือเคยดูนี้ไหม เคยดูใน TikTok ที่เขาไลฟ์สด stream เกมปะ
เออ
ไม่เคยแต่รู้ว่าเขา stream
อันนี้เคยดู
เขาอะชอบหลับ
เกม อ๋อ
เหมือนเหมือน
คือ
หลับคาคอม
เออ
เออ ไม่คือ
เล่นเกมไปแล้วหลับ
คือนางอะจะมาตอนกลางคืนใช่ไหมดึกมาก แล้วนางก็เออนางก็แบบอยากเล่นนะ
ไปเช้าอ่ะ
มี feel อยากเล่นแต่เล่นไปเล่นมา
อื ม
มันอ่อมเออ
แล้วหลับ
ก็หลับ ก็เล่นอยู่นะ
ง่วง
stream อยู่ แต่คือขนตรงขนตาอะไรมันก็หนักอะไรเงี้ย
อืมอย่างเงี้ย
มันก็ หลับ
ตาปิด
ก็เป็น ก็เป็นไวรัลนะ
อ๋อรู้ว่าเขา stream เกมแต่ไม่รู้ว่าเขาชอบนอน
เขาชอบ
ชอบ
เขา
หลับ
นอนคาคอม
ชอบนอน
เขาชอบแอบหลับค่ะ
เขาชอบนอนมาก
ใช้คำว่าแอบหลับ แอบหลับแล้วเขาก็จับได้อะไรอย่างงี้
ไม่แต่เขาสามารถนอนได้ทุกที่นะ
เออ
จริงเขาจะ
อ๋อ
ที่รู้ข่าวมานี่คือเขานอนหมดเลยทุกที่
นั่ง
ใช่เขาสามารถลักหลับ
น่ารักไงเออน่ารัก
เออ เออเขามีการใส่ detail นะชอบนอนก็คือเปิดมาก็คือหาวเลย
อย่างนี้เลยไม่คือถ้าถ้า
นอนเลย
ท่านี้เลย
ตามนั้นเป็นแบบนี้แล้วข้างบนแล้วเขาก็จะเป็นเกย์แล้วก็
นี่ไง Your sleep please นาคี
เขียนว่า
to restart เหมือนอะไรว่าถ้าคุณอยากจะหลับก็กดปุ่ม
แปลแปล
restart
อ่า
อืมอ่า
ไปว่าเปล่าวะไม่รู้นะ
<laughs> ผมรีสตาร์
ใช่หรือเปล่า
เขาจะใส่หมด
ชาลิสา
นี่ไง
อย่างนี้เลย
นี่ไงได้
นี่ไง
อย่างนี้เลย
อยู่ใกล้เธอจริงๆ
นี่ไงเขาบอกยังไงก็คือหลับอยู่เห็นไหม
ได้อยู่ใกล้เธอจริงๆแค่ตอนจะฝัน
คือจริงๆแค่ตอนที่ที่ฝันคือหลับอยู่เพราะว่าฝันถึงคนคนนั้นเพราะว่าตื่นมาแล้วมันเป็นโลกแห่งความจริง
อืม อืม
in love เหมือนกันนะ
หลับ
นี่ไงหลับแบบที่สลันเห็นเนี่ย
อย่างนี้เลย
หลับคาเกม
อย่างนี้เลย เอ็นดูนาง นี่
อันนี้ tie-in
อ่
ลิฟอิท
นะ
ามาแล้วจ้าสปอนเซอร์เรา
tie-in
ไทยนะ
แต่มันหรอก
แล้วทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นแฟนคุณฟุก
มันคือ
เขาสนิทกัน
เออ
อ๋อ
เขาชอบไปนอนบ้านบ้านฟุก
เขาเป็นเพื่อนบ้าน
นี่ไง
อ่
กัน
เออเขา
เขามี
า
นอน
เป็นคู่จิ้นชีวิตและชีวิตอ่ะ
เอ
อ่
เออ
อ
า
เลิศ
ไม่รู้ออกเดียว
เอาใหม่ดิ ระวังอะไรอ่ะ
ลองมารู้อ้วยสักอย่างใช่ไหม
ระวังอีสมันอ้วยเหรอ
นี่ไหม
ระวัง
อะไรอะไร
เม
ระวัง
เนส
เนเมซิมารุอ้วยอะไรอะ
เนเมซิสมารุอ้วยอะไรวะ
เนเมซิสมารุอ้วย
มาง่าย
รู้แล้วว่าในเมซิสคืออะไร
อืม
มันเป็นมันเป็นตัวตัวละครเขาเรียกอะไรตัวตัวละครใช่ไหมในเกม
เออ
เหมือนเป็นผีเป็นบอสอะไร
เออ
ตัว
อ่ะ
อย่างงี้หรือ
ร้ายอะไร
คือ
เปล่าเออ
อย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วก็แล้วเขาอ่ะก็คือเพื่อนชีมิกอ่ะน่าจะชีมิกนะเขาไปแต่งรูป
เขา เออ ไปแต่งรูปเออให้ตัวใหญ่ๆ
เออ ให้เป็น feel
ให้เป็น feel นี้
ให้เป็น feel แบบขึงขังอ่ะ
ให้ feel นี้
อันนี้ชุดเดียวกันได้ป่ะ
feel นี้ feel นี้
เออมี feel
คล้ายๆ
มี feel
เออคล้ายๆเป็นเป็นประมาณนี้ไปไปต่อ
วันไลฟ์วันไลฟ์
แต่ฉันชอบตรงที่มันมีท่อนแรปเข้ามานะ
ชีวิตแลกชีวิตใช่ไหมอ่าและ
นี่ไง
keyword มันคือเกมอะไรอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ไงแบบแบบเนี่ย
เออ เอออ๋อเออว่ะ
นี่ไง
เออ
ใช่เลย
อ๋อใช่แต่ว่าอันเนี้ยตอนที่เยเยชีเออเขายังไม่ได้
ใช่เลย
ตอนสวย
แต่งเออ
เออ
อันนี้คือเพื่อนแต่งแล้ว
ใช่เลย
กลายร่างว่าแบบโมโหเป็น feel โมโหแล้วนะ
แล้วตัวใหญ่เลย
บอสพร้อมออกล่าไป
โมโห เออน้อยอ่ะเออใช่เลย
<laughs>
เออ
เออแต่ฉันชอบชุดนี้นะ
ออกเป็น feel แบบว่าตัวละครออกมาปะ
เออ
นี่ไอ้มาละอ้วยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เออ
เขาถือซ่อมสองอันด้วยนะ
อันนี้วิ่งยังสวยเลยดูดิ <laughs> ดูหน้ากัน
ก็เขา in love ไง
วิ่งแบบเต็มใจไงแบบฝันไม่ได้เจอเราวิ่งแบบ
ก็อยากอยู่กับเธอ
มีความสุขวิ่งแบบมีความสุข
เต็มใจ เอออุ้ยเอออ่ะช็อตนี้ที่เราหูเราหูอะไรเอ่ย
หูผู้ชายจบ
อืม เขาถอดเสื้อ
หน่อยก็นั่นแหละมันก็ว้าวไงเป็น feel
แต่จริงๆอ่ะฉันอยากให้ช็อตเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นเจเจเอิร์กแรป
เยอะเออปะ หรือไม่ก็คู่กันก็ได้นะ
สักหน่อยนึงเออหรือแบบว่าเข้าแบบตืดๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยให้มันมีความแบบ
อืม
react กันนี่มันเหมือนแบบมันนิ่งไปหน่อยมันมันเยเอิร์กมาลองนิดนึงโอ้มาช็อตนี้มา
เอ้ยจะชอบอันนี้
ส่วนนี้นางพยายามมาก
อ่ะ
ชอบเซ็ตสวย
จะสวยแต่ฉันน่ะมองว่าช็อตเนี้ยพอเปิดมาปึ้งแรกปุ๊บอะเหมือนเอแคร์
ชอบ
ใช่
อ่ะ
คายเบบี้ปะ
อ่ะดูอ่ะดูนะเนี่ยเหมือนเอแคร์มาก
เหมือนมาก
คือยายเอแคร์นางชอบผมดำแล้วผมตรง
เออเป็นอย่างนี้แล้ว นางใส่ชุดแบบแบบประมาณนี้
นางชอบใส่ชุดผิวๆอ่ะ
เออ แต่
พี่เจ
แล้วใช่เลย
ใครวะเอแคร์
เอแคร์จือปากไง
อ๋อ
หน่อยแหละ
เออนอยแล้ว
เอแคร์เด็กท่าทองไง
เออรู้จริงสวย
เออ สวยสวย
เก่งๆไปเป้ากลัวตกอ่ะ
เอ้ยเขาพยายามรูปลายอยู่เออนิดนึงขยับน้อยพอ
จากสวยจากสวย
เออควักหัวใจออกมาเลยเป็นไงล่ะเอออันนี้เขาเป็นการสื่อนะเมื่อกี้ที่ซันถามว่าอันนี้คืออะไร
อืม
อืม
เป็นหัวใจไงทำเป็นแบบน่ารักน่ารัก
หนีไป
บีบอะไรนะน่าจะเป็นสกุชชี่สีชมพู
เออ
นี่ไงมาอีกแล้วชีวิตแลกชีวิต
คือมันเป็นแบบว่าทำใช่ไหม
อืม
เอาคืน
เออกูจะมายิงมึง
เออเออเออหลบหลบ
ไม่อะไรนะ
เราเป็นหนังอินเดียเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้ยเอ้ยแต่พอรู้พอรู้ไอ้ความหมายไอ้ตรงนั้นนะมันมันตลกนะ
เออมันทำให้เราเข้าเข้าใจมากขึ้น
เออ
อ่ะเริ่มจากความประทับใจก่อนดีกว่า
เองก่อนแล้วกัน
เอาเพลงอ่ะเพลง
ก็เนื้อหาก็ดีนะเขาเขาเอา concept มาทำได้ดีเขาเอาแบบ
อ่าใช่
character ที่เขาเป็นไวรัลอ่ะชอบนอน
เออ ใช
อืม
แล้วก็มามาขยายความว่าทำไมถึงชอบนอน
่ อืม
อืม
แต่ชอบนอนก็คือ อยากเจอเธอในฝันไง
เอ
อ่า
แต่ว่าตัวจริงเราได้แค่แค่แอบมองไม่แบบไม่ได้ใกล้ชิดแบบเหมือนในฝันอะไรอย่างนี้
อ
อืม
แต่ว่าอาจจะมีบางท่อนที่แบบ รู้สึกว่าเอ๊ะนิดนึง
เออ
เออเออเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงแต่ว่าคาดหวังไปเยอะกว่านี้
เออ
อ่า
เออแต่ว่าคาดหวังไปเยอะกว่านี้
เออเออใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเขา
เออ
ใช่
เขามีบอกมาว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเพลงใหม่ตั้งนานแล้ว
เออเพราะเลือดกรุ๊ปบีมัน
นี่เราก็รอ
มันปังเลยพอมา
มันไปสุดไง
เออเออมัน
ถึงปุ๊บมันได้เลย
เออเออเออ
อืม
แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเคครับเนื้อหาดีครับส่วน
อืม
เอ็ม วี นี่ถ้าคนเล่นเกมก็น่าจะ
จะเข้าใจ
เออเอออาจจะอิน
จะเข้าใจว่าสามตัวนี้คืออะไร
ใช
อ่า
เ
่
ใช่ก็จะ
ออ
จริงๆก็โอเคนะจริงๆก็เพราะว่านี่มองว่าเหมือนแบบที่เจมบอกคือจากเพลงที่เขาแต่งมามันเหมือนแบบมันเป็นตัวเขา
อืม
แบบทุกๆอย่างมันเหมือนเป็นเป็นชีวิตเขาอะเออ
อืม
เหมือนเอาตัวตนของตัวเองมาลงกับในเพลงเพื่อที่จะให้ทุกคนฟังแล้วก็เข้าใจถ้าถ้าคนติดตามพี่เอิร์กก็จะรู้ว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้จริงๆอืม
อืม อืม
ก็แบบที่พูดไปในตอนที่ recap ช่วงแรปเนาะจริงเราชอบที่มีการแรปเข้ามามันทำให้แบบมีความแบบมีจังหวะแบบสามารถแบบเต้นได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าพี่เอิร์กแรปเองเนี่ยมันก็น่าจะดีดีมากกว่านี้
อืม อืม เราสลันอะ concept ใน เอ็ม วี อะชอบนะคือเขารู้สึกว่าดึงดึงตัวตัวเองในในในปัจจุบันออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เพิ่งเริ่มทำ stream stream เกมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูเขาบ้างก็รู้สึกว่ามันก็ดึง character ตรงนั้นอะออกมาเล่นใน เอ็ม วี ได้ได้ดีแหละความที่ว่ามันคาดหวังอะ ด้วยแหละมันคาดหวังว่าอาจจะพลิกล็อกหรืออะไรเงี้ยตัวทำนองอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่า มันยังมันยังติดยังยังติดเพลงเดอะ
ยังมีความเลือดกรุ๊ปบีอยู่
เออยังมีความเลือดกรุ๊ปบีอยู่มันเลยอาจจะยังไม่ได้ติดหูในบางคำ
อืมอืม
ในในในเพลงนี้อะไรเงี้ย
ก็โดยรวมภาพชอบ mood tone สี เอ็ม วี อ่ะ
เออ
สวยมาก
อืมอ่าจริง
เป็น
สวยแล้ว
จริง
feel
จริงเห็นด้วย
เออเป็น feel แบบ
เป็น feel
สายฝ
โกดปะ
เกม
ออ่ะเกมสายฝออะไรอย่างเงี้ย
เออเป็น feel เกมนิดนึงเพราะ
อืม
เออ
ว่าเกมเกมนี้เขามันจะแบบมืดๆใช่ไหม
ใช่แสงแสงการจัดแสงก็ถือว่าชอบนะ
แต่ไม่รู้จริงๆว่าเกมอะไร
Production ดี
ใช่
เออ
แต่แต่เอ็นดูนางคือนางอ่ะก็เก่งจริงๆอ่ะนางไม่ค่อยไม่ค่อยอยากที่จะออกมาร้องหรืออะไรเงี้ยคือนางไม่ค่อยมั่นใจนะอย่าเออ
อืม เขาไม่ได้
เกิดเกิดมาเพื่อร้องเพลงวะ
เออเข้าใจไหม
เขาไม่ได้เป็นนักร้อง
คือเขามี character ที่
ไม่ได้เป็นนักร้องมามาตั้งแต่แต่แรกอ่ะเขาเป็นยูทูบ
ใช่ ใช่แต่
แต่ว่าฉันรอเพลงเร็ว
เบอร์ เออ
เอ้ยอยาก
อ่
อันเนี้ยฉันอยาก
เออเออ
า
เห็น
เราเห็นเร็ว
ฉันรอเพลงเร็ว
ใช่ฉันอยากเห็นฉันอยากเห็นเออเพลง
เออ
เออ
เร็วฉันอยากเห็นความแซ่บความอะไรอย่างงี้มาบ้างอะไรเงี้ย
อาจจะอาจจะว้าว
ก็วันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบ
อ่า
บ๊ายบา
าย
ย
เพลงหน้ามิกเฉลิมศรีครับ
spoil เกิน
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่
โอ้ตัดได้ตัดได้
ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็